สุดรันทด ตลกดังตกอับ ป่วยหนัก ทั้งผัวทั้งเมีย ต้องเก็บของเก่าขายประทังชีพ วงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นดารา นักร้อง ตลก แน่นอนว่าเป็นความใฝ่ฝันของใครหลายๆคน อย่างเป็นดารานักร้อง ก็ต้องอาศัยในเรื่องของหน้าตาที่ดีมากๆ บวกกับความสามารถถึงจะมีโอกาสดังเหมือนกับคนอื่นเขาได้ แต่อาชีพตลกไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยในเรื่องของรูปร่างหน้าตา ขอเพียงมีความสามารถเท่านั้นก็มีโอกาสดังได้ แล้วก็สามารถสร้างชื่อเสียงเงินทองได้อย่างมากมาย ยิ่งในยุคตลกคาเฟ่เฟื่องฟู ถือได้ว่าเป็นยุคทองของตลกเลยทีเดียวก็ว่าได้ ตลกแต่ละวงแต่ละคนมีงานเข้ามามากมาย หลายงานจนต้องวิ่งงานกันจ้าระวัน ไม่ว่าจะเป็นงานคาเฟ่ งานแสดงหนัง ละคร ทำให้ตลกแต่ละคนแทบจะไม่มีเวลาพัก แต่ทุกคนก็เต็มใจที่จะทำตรงนี้ เพราะเงินดี จากการที่ได้เงินมาง่าย ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ทำให้ตลกบางคนที่ไม่ได้วางแผนการใช้เงิน บางคนใช้เงินโดยไม่ได้คำนึงถึงวันที่ไม่มีงาน และนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตลกบางคนในปัจจุบัน มีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากมากๆ ถ้าหากมีการวางแผนการเงินที่ดีๆ ผมเชื่อว่าบางคนอยู่ได้อย่างสบาย หรือวางแผนงานสำรองเอาไว้ เวลาไม่มีงานในวงการ เราก็มีงานสำรองเอาไว้ แต่ก็จะมีบางคนที่มีงานเพียงงานเดียวเท่านั้น เวลาไม่มีงานจึงทำให้ลำบาก เช่นเดียวกันกับตลกดังคนนี้ในอดีต มีชื่อเสียงพอสมควร แฟนๆก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ ผมเองก็เคยดูหนังดูตลกที่แกเล่นอยู่บ่อยๆ สำหรับนาเตี้ยพิจิตร นาเตี้ยเป็นตลกที่อยู่ในคณะของนายโย่งเชิญยิ้ม นายยอดนครนายก นาเตี้ยมีชื่อจริงว่านายสำอางเชษเอ็ม ตอนนี้นาเตี้ยในวัย หกสิบห้า ปี อยู่กับภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากก็คือ นางยุพินเชษเอ็มอายุ หกสิบสาม ปี ในอดีตนอกจากงานแสดงตลก นาเตี้ยก็เคยแสดงภาพยนตร์กับละครของค่ายโคลิเซียมฟิล์มอยู่หลายเรื่องในบทสมทบ นาเตี้ยได้โลดแล่นอยู่ในวงการสักระยะหนึ่ง จากนั้นนาเตี้ยก็ได้ห่างหายไปจากจอ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ได้มีข่าวว่านาเตี้ยพิจิตรป่วยด้วยอาการเส้นโลหิตในสมองแตก ทำให้ร่างกายเป็นอัมพฤกษ์ นาเตี้ยนั้นต้องพักรักษาตัวนานถึงสองปี ทำให้ไม่มีรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัว เพราะว่านาเตี้ยนั้นเป็นเสาหลักของครอบครัว ภรรยาก็ไม่ได้ทำอะไรแถมยังป่วยอีกต่างหาก ต้องฟอกไตตลอด วันที่นาเตี้ยป่วยก็คือตอนที่นาเตี้ยไปทำการแสดงอยู่บนเวที แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น คือล้มหัวฟาดไปกับพื้น ตอนแรกก็พูดไม่ได้เลย แต่ก็รู้สึกตัวว่าอยากจะพูดออกมา แต่ตอนนั้นพูดไม่ได้ซึ่งในตอนนั้นก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนับเดือนซึ่งในตอนนั้นก็ทำการผ่าตัดสมองจากนั้นก็กลับมาอยู่ที่บ้านทางด้านคุณชินโฟเอสก็ได้จ้างพยาบาลมาดูแลนาเตี้ยอยู่เดือนหนึ่งหลังจากนั้นก็ไม่ได้จ้างพยาบาลมาอีกในตอนนั้นก็มีหลายคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้ตลอดเพราะว่าแต่ละคนนั้นก็ต้องมีภาระตอนที่นาเตี้ยป่วยอยู่ก็ต้องใช้เงินรักษาภรรยาด้วยซึ่งภรรยาก็ป่วยเป็นโรคไตต้องไปฟอกไตอาทิตย์ละสามวันจากนั้นนาเตี้ยก็รักษาตัวมาโดยตลอดจนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อาการของนาเตี้ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็สามารถไปร่วมถ่ายทำรายการแสดงสดของนาโย่งนาพวงนาโนงถึงแม้ว่าจะเป็นการหวนคืนเวทีอีกครั้งแต่ก็เป็นเพียงการร่วมแสดงสดร้องเป็นประโยคสั้นๆเท่านั้นซึ่งในตอนนั้นนาเตี้ยก็ไม่สามารถร้องเพลงฉ่อยลำตัดหรือลิเกตามที่นาเตี้ยถนัดได้เหมือนก่อนหลังจากที่จบงานแสดงของสามน้านาเตี้ยก็ไม่มีงานแสดงตลกเข้ามาอีกเลยบางทีโทรไปของานแสดงจากเพื่อนตลกบางคนเขาก็ตัดสายทิ้งเพราะเข้าใจผิดคิดว่านาเตี้ยโทรไปขอยืมเงินในตอนนี้นาเตี้ยนั้นต้องกลายเป็นคนพิการเนื่องจากอาการป่วยจากอาการเส้นเลือดในสมองแตกทำให้นาเตี้ยพูดได้ช้าลงกว่าปกติเดินก็ไม่ปกติ ในส่วนของรายได้ของนาเตี้ยและครอบครัวนั้นก็มาจากการเก็บของเก่ามาขายซึ่งมันก็ไม่ได้มากมายอะไรเดือนละไม่กี่พันบาท ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็ได้ออกมาให้ความช่วยเหลือนาเตี้ยโดยการมอบเงินช่วยเหลือไป สามหมื่น บาทเคยมีข่าวว่านาโย่งทำไมไม่ช่วยนาเตี้ยซึ่งนาเตี้ยก็บอกเอาไว้ว่านาโย่งมีการช่วยเหลือมาโดยตลอดนาโย่งดีมากช่วยเรื่องเงินเรื่องทองมาโดยตลอดทางครอบครัวเราก็ยอมรับและรับรู้มาโดยตลอดแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมสังคมและโลกโซเชียลต้องหยิบประเด็นนี้ให้มาเป็นเรื่องดราม่าและทำให้เสียหายไปถึงสมาคมตลกและนายโย่งจริงๆเราก็ไม่สบายใจเราไม่อยากให้ผู้มีพระคุณของเราต้องโดนตำหนิยังไงก็ขอบคุณนายโย่งขอบคุณทุกๆคนเลยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อที่ให้ความช่วยเหลือเราซึ่งนาเตี้ยก็ยังบอกอีกว่าในตอนที่มีงานแสดงเข้ามามากๆพอหาเงินได้ก็นำมาซื้อบ้านหลังนี้ซึ่งก็ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงและเกือบ สี่สิบ ปีที่สองลุงป้าได้ใช้ชีวิตร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคมาจนถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตแม้นบางครั้งฝ่ายภรรยาจะคิดว่านี่อาจจะเป็นเวรกรรมของเราหรือเปล่าไม่น่ามาป่วยทั้งผัวทั้งเมียแบบนี้เมื่อก่อนเราป่วยตาเตี้ยยังหาให้กินได้แต่ทีนี้คนหากินกลับมาป่วยอีกคนหนึ่งก็ลำบากไปใหญ่นี่แหละชีวิตจริงที่ยิ่งกว่านิยายของตลกที่ชีวิตไม่ตลกด้วยทางช่องก็ขอให้ครอบครัวนาเตี้ยผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปได้นะครับแล้วก็ขอให้นาเตี้ยหายไวๆนะครับ